สวัสดีครับ ผมเซลเนสนะครับ ทีมงาน Mazda Champion นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mazda สอง เอส แอล หรือว่า S Leather นะครับ วันนี้ก็อยู่กับตัวสีแดง Soul Red Titan นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้ จะเป็น กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีเป็น แบบรวงผึ้งสีดำ ดำเงาสวยๆแบบนี้เลยครับ ถัดมาที่ไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Running Lamp ครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในกันนะครับ มาต่อกันที่ด้านในกันนะครับ สำหรับรุ่น เอส แอล เบาะก็จะมาในลักษณะเป็นรูปแบบของเบาะหนังนะครับ และที่พิเศษก็คือในราคานี้นะครับ จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาด้วย ปรับง่ายครับ สะดวกด้วย ต่อที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะหุ้มด้วยหนังสีดำพร้อมกับคอนโซลคอนโซลหน้านะครับ ที่เป็น รูปแบบของ Piano Black มาพร้อมกับ หน้าจอ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ แบบพรีเมียมพรีเมียมเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวรถด้านหลังนะครับ สำหรับ Mazda สอง เอส แอล รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ Hatchback หรือ ห้า ประตูนั่นเองนะครับ ภายใน กว้างขวางนะครับ ออกแบบมาสวย อ่า แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยไม่ยกสูงขึ้นมากจนเกินไปนะครับ ผู้ลูกค้าที่ความสูงไม่มากก็สามารถเอื้อมถึงได้ครับ แล้วก็มาดูที่ภายในตรงด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดซ่อมยางมาให้นะครับ ซ่อมง่ายมีอุปกรณ์คู่มือครบครันครับผม สำหรับ เอส แอล Hatchback รุ่นนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสี Soul Red Titan ก็จะเพิ่มค่าสีเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นสีเฉดพิเศษสำหรับ Mazda เราโดยเฉพาะเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่สนใจติดต่อเซลเนสได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ไม่ไม่มีเนี่ยนะ
ไม่ใช่ฮะ
กล้องกล้องมันชัดมากเลยนะเห็นตัวเล็กๆเนี้ย
ครับ
แหมเรื่องเทคโนโลยีนี่ผมตามไม่ทัน ผมก็นึกว่าไอ้แบบ